คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป IG หรือว่า Instagram เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแท็กโพสต์ต่างๆนะคะ ให้กับเพื่อนของเรา คลิปนี้จะเป็นการสาธิตการแท็กอยู่ 2 อย่างก็คือ เป็นการแท็กที่เราโพสต์นั้นขึ้นมาใหม่ แล้วก็เป็นการแท็กโพสต์ที่เราเคยโพสต์อยู่แล้ว แล้วก็เป็นการแท็กโพสต์ที่เราโพสต์ขึ้นมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลย อย่างแรกเข้ามาที่แอป IG เดี๋ยวมาดูวิธีการแท็กโพสต์เก่าที่เราเคยโพสต์กันก่อนนะคะ ให้มาที่รูปโปรไฟล์ของเรา เมื่อเข้ามาแล้วให้เราไปหาโพสต์ที่เราต้องการที่จะแท็กให้กับเพื่อนของเรา หรือว่าบุคคลที่เราต้องการแท็ก เช่นรูปนี้ เมื่อเราเข้ามาแล้วให้มาที่จุด 3 จุดด้านบน ให้เรามาเลือกที่แก้ไขค่ะ เราจะเห็นแท็กผู้คนตรงนี้ด้านมุมซ้ายล่าง ให้เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ ต่อมาระบบจะบอกว่าแตะรูปภาพเพื่อแท็กผู้คน เราก็แตะในส่วนของรูปภาพตรงไหนก็ได้ค่ะ ที่เป็นพื้นที่ว่าง ระบบจะบอกว่าคนนี้คือใครใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะแท็กโดยการค้นหาผู้คนตรงนี้ได้โดยการพิมพ์ชื่อ IG ของเขาเข้าไป เมื่อได้ชื่อแล้วเราก็คลิกไปเลยค่ะ เราจะเห็นว่าชื่อของเขาก็จะปรากฏอยู่บนรูปภาพแบบนี้ใช่ไหมคะ จะแท็กกี่ IG หรือว่ากี่บัญชีก็ได้นะคะ ตามที่เราต้องการ เมื่อเราแท็กเรียบร้อยแล้วให้เรามาที่เครื่องหมายถูก เราจะเห็นในส่วนตรงนี้ที่เป็น 1 คน ก็หมายความว่าเราได้แท็กรูปนี้ค่ะ ให้กับ IG ของเพื่อนหรือว่าของคนอื่นค่ะ 1 คน ต่อมาก็มาคลิกที่เครื่องหมายถูกอีกรอบ รูปนี้ก็จะถูกแท็กไปที่บุคคลคนนั้นแล้ว ส่วนวิธีการตรวจสอบว่าเราแท็กใครไปมั่ง ก็ให้เรามาคลิกที่รูปนั้น จะเห็นชื่อคนที่เราแท็กไปแบบนี้ค่ะ ส่วนวิธีการแท็กโพสต์ใหม่ ให้เรากลับมาที่รูปโปรไฟล์ของเราเหมือนเดิม ให้เรามาที่เครื่องหมายบวกเพื่อที่จะโพสต์รูปภาพนะคะ ซึ่งจะเป็นการแท็กโพสต์ใหม่ค่ะ ต่อมาก็ให้เรามาเลือกที่โพสต์ ให้เรามานำรูปจากแกลเลอรี่หรือว่าจากมือถือนะคะ ที่เราต้องการที่จะโพสต์รูปนั้นลงไปอะค่ะ เมื่อได้รูปที่เราต้องการแล้ว ให้มาที่ลูกศรตรงนี้ ให้เราตกแต่งฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยตามที่เราต้องการ เมื่อเรียบร้อยแล้วให้มาที่ลูกศรในส่วนตรงนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะเขียนคำบรรยายตรงนี้ได้ ต่อมาก็จะเป็นการเพิ่มแท็กใช่ไหมคะ เราจะเห็นในส่วนตรงนี้ แท็กผู้คนนะคะ ก็คลิกเข้าไปค่ะ ให้เรามาแตะที่รูปภาพเหมือนเดิม แล้วก็มาค้นหาชื่อผู้ใช้งานนะคะ ตรงนี้ เมื่อเราได้ชื่อผู้ใช้งานแล้วก็ให้เลือก ชื่อของเขาก็จะปรากฏมาแบบนี้ค่ะ หากต้องการที่จะเพิ่มแท็กอีกก็มาเลือกที่เพิ่มแท็กตรงนี้ค่ะ เมื่อเราแท็กบุคคลอื่นเรียบร้อยแล้ว ให้มาที่เครื่องหมายถูก หากว่าเราต้องการที่จะเพิ่มเพลงหรือว่าตั้งค่าการแชร์ไปยังแอปต่างๆ ก็มาเลือกในส่วนตรงนี้ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เรามาเลือกที่เครื่องหมายถูก รูปนี้ก็จะถูกแท็กไปยังชื่อที่เราแท็กในโพสต์นี้ วิธีการดูก็แค่มาแตะที่รูปนี้ ชื่อคนที่เราแท็กก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะแท็กหรือว่าเช็คว่าเราเคยแท็กใครไปในโพสต์ไหนหรือว่ารูปไหนมั่ง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ